สวัสดีครับพี่ไก่
ครับผมพี่ตี
ครับ วันนี้ รบกวนพี่ไก่พามาดูการอนุบาลนะครับ การเลี้ยงลูกไก่นะครับ สไตล์ของเพชรพญาลือครับว่าเลี้ยงและอนุบาลยังไงนะครับ
นี่ครับ
ชุดนี้กี่เดือนพี่พอจำได้ไหมครับ
นี่ครับเอ่อ
อ๋อ
วันจดวันที่หกเดือนสามปีหกสาม
จดรายละเอียด ครับ
ก็ประมาณสามเดือนนิดๆสามสามเดือนกับอีกเก้าวันครับ
ครับก็ สามเดือนอีกเก้าวันถือว่าตัวใหญ่มากเลยนะครับ
นี่พ่อไม่โตนะครับพ่อมีสองสองกิโลสองเอง
ครับ
แม่นี่เป็นกูเกิดไอไข่มุกจูเนียร์ตัวนี้ครับ
การเลี้ยงพี่ไก่เอาลงดินเนี่ยอายุกี่เดือนครับ กี่วันครับหรือว่ายังไงครับ
เอ่ออายุในส่วนมากผมไม่นับนะครับอยู่ที่ว่าลูกไก่เกิดมากน้อยขนาดไหนครับสมมติว่ากรงอนุบาลมันเต็มก็ต้องเอาลงดินนะครับ
คือเอาลงพร้อมแม่เลยหรือว่าเฉพาะลูกครับ
เอาลงพร้อมแม่ครับ
อ๋อเอาลงพร้อมแม่
ครับ
อืม ก็ อยู่ในกรงขนาด น่าจะสองเมตรห้าสิบเนาะ
ปกติมันจะมีกรงกรงอนุบาลยกพื้นนะครับ
สามเมตรคูณสองเมตรห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วค่อยแล้วค่อยมา ย้ายมาตรงนี้ครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกก็ กรงก็ประมาณเนี่ยครับสามเมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ แล้วอาหารไก่รุ่นนี้พี่ไก่ใช้อาหารอะไรครับ
อาหารถ้าแรกเกิดเนี่ยใช้เบอร์หก หกหนึ่งสองอะครับ
เห็น
แล้วก็ขยับมาเป็น ถ้าหนึ่งเดือนก็มีหมูนมผสมแล้วก็เป็นอาหาร ไก่อยู่ครับไก่หกหนึ่งหนึ่งบวกกับหมูนม นี่ครับ
นี่เป็นกรงที่สองทั้งหมดมีกี่กรงครับพี่ไก่
ที่นี่ก็ในประมาณสี่สิบกว่ากรงแล้วสี่สิบกว่าล็อกได้ครับ
สี่สิบกว่าล็อกเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โหนู่นเลยครับยาวไปจนถึงสุดนู่นเลยครับ แล้วฝากนี้อีกครับ เนี่ยครับ คือทำเป็นระเบียบดีมากครับกรงเลี้ยงครับด้านล่างด้านล่างทำเป็นพื้นปูนนะครับก่อบล็อกขึ้นมาสามก้อนนะครับ ด้านบนตีเป็นไม้ไผ่และมุงกระเบื้องครับ จะช่วยเรื่องความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกรงที่สามกันนะครับ ชุดนี้ยังอยู่กับแม่เนาะ
อ่า
แล้วพอเริ่มโตก็ค่อยแยกแม่ใช่ไหมครับพี่ไก่
ใช่ครับผม
อ๋อ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์พม่ามาล่อใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นแม่มาล่อครับตัวนี้ตัวนี้แข้งหน้าจะจัดครับสายนี้แข้งหน้าเยอะ
อ๋อ เป็น พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นลูกตัวไหนครับแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ
แม่ตัวนี้เป็นคู่เกิดไอเอ็กคาลิเบอร์ครับครับ
โอ้โห เนี่ยครับเลี้ยงเลี้ยงแบบง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆง่ายๆ
สมบูรณ์ด้วย
พื้นก็จะรองพื้นด้วยแกลบดิบเนาะพี่ไก่ตอนแรกเป็นพื้นทรายใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนแรกเป็นพื้นทรายครับ
เดี๋ยวเราดูกรงนี้ต่อไป นะครับ โอ้กรงนี้ น่าจะเกือบเกือบยี่สิบตัวตรงนี้ครับ
ตรงนี้ภาคแม่มันตั้งแต่ได้อาทิตย์กว่าแล้วครับ
ก็ เนี่ยครับกินอาหารง่ายๆครับใส่รางอาหารแล้วก็ห้อยไว้นะครับ แล้วก็ส่วนน้ำ น้ำก็ใส่เป็นกระปุกแล้วก็ห้อยนะครับโดยที่มีเส้นลวดนะครับ เส้นลวดห้อยไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกรงต่อไปกันเลยครับพี่ไก่พาไปดูกรงต่อไปเลย
เยอะแยะไม่ต้องห่วงวันนี้ทั้งวัน
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยครับที่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมฟาร์มที่แจ้ห่มนะครับ
ชุดนี้มีไม่เยอะครับนี่ครับ
ตัวนี้แม่พันธุ์เป็นลูกตัวไหนครับพี่ไก่เป็นสีเทาครับ พอจำได้ไหมครับ
ตัวนี้ ตัวนี้มันมันต้องไปดูสมุดอะครับส่วนตัวนี้มีกิ๊บปีกกิ๊บ
อ๋อ ต้องไปเช็คกิ๊บปีกเนาะเพราะว่า
ครับกิ๊บเงินครับเบอร์สามสามหกไม่เนี่ย
ไก่ที่นี่ทำสัญลักษณ์คือโดยใส่กิ๊บปีกทุกตัว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกรงต่อไปกันเลยครับ
มีเยอะนะครับทุกนี่ ชุดนี้เป็นปักก้อยครับ
โอ้กรงนี้เป็นป่าก๋อยนะครับ ชุดนี้พี่ไก่ใส่กิ๊บปีกเลี้ยงครับ
ยังครับผมเดี๋ยว ถ้าไก่อยู่ในเล้ายังไม่ใส่กิ๊บปีกครับถ้าใส่คือปล่อยแล้วใส่ปุ๊บก็ทำวัคซีนแล้วก็ปล่อยครับ
อ๋อ คือ เราก่อนที่เราจะปล่อยน่ะเราจะทำการใส่กิ๊บปีกแล้วก็ทำวัคซีนให้กับไก่
ครับผม ครับทำวัคซีน
หลังจากนั้นก็ไปปล่อยในสวน
ครับทำวัคซีนรอบรอบที่สองครับ แล้วก็กิ๊บปีกปล่อย
ครับ ประวัติชัดเจนเลยครับ เพื่อนๆสังเกตอาหารก็จะกินรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ เป็นอาหารแบบผงนะครับ แล้วตื่นคนครับ โอเคครับพี่ไก่
ครับผม
ยังไงเทปนี้ต้องขอบคุณพี่ไก่นะครับที่พามาดูเรื่องการอนุบาลแล้วก็ดูแลลูกไก่นะครับ
ได้ครับผมยินดีครับผม
ครับ ยินดีเนาะยังไงขอบคุณมากเลยครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับครับผมครับผม
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ